ส้มมันจะได้กินแล้วฝนตกอยู่สิ
ฝนตกนะจ๊ะ เข้าสวนทุเรียนฝนตก โอ้ย อุ้ย ถึงสวนทุเรียนแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ว้าย พ่อบ่มีหม่องจอดบาดนี่
นี่จอด
นะจ๊ะ กำลังหาที่จอดนะจ๊ะ หาที่จอดนะจ๊ะ นี่ไงซุกหัวเขาเนี่ย อุ้ย งาทุเรียนเพิ่น ไม่เอางาทุเรียนเพิ่น บ่หักบ่พ่อ โอเค ทุเรียนเพิ่นบ่พ่อใหญ่ ได้บ่
เปิดบ่ได้
เปิดบ่ได้เด้อพ่อใหญ่
ไปอีกนิดนึงได้ไหม
ไปอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
มีรถเก๋งตามหลังคัน
โอ้
พ่อ เปิดได้แล้ว เห็นไหมจ๊ะ ทุเรียนนะจ๊ะ ต้นทุเรียนทั้งนั้นเลย สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
โอ้ย เต็มมันเตี้ยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือรถเล็ก ไอ้ลูกเล็กแท้ เอา แล้วก็ไปตรงไหนกัน
ไม่นะ ก็ยังไง
ยังไม่ลง
เอา เกี่ยวอะไร เอา
สาย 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 อย่าเพิ่ง